ขอแนะนำอุปกรณ์ C-Find เครื่องมือค้นหาคาปาซิเตอร์จุดที่มีปัญหา C-Find ทำจากกล่องพลาสติกอย่างดีสีดำแข็งแรงทนทานกล่องมีขนาดลึก 9 เซนติเมตรกว้าง 13.5 เซนติเมตรสูง 4.3 เซนติเมตร พร้อมไฟแสดงสถานการณ์ทำงานใช้แหล่งจ่ายไฟบ้าน 220 โวลต์ เปิดปิดสวิตช์การทำงาน C-Find เป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดค้นหาจุดที่มีปัญหาของคาปาซิสเตอร์ เช่น คาปาซิสเตอร์รั่ว คาปาซิสเตอร์ leak คาปาซิสเตอร์ลัดวงจร ซึ่งเป็นอาการที่ค้นหายาก C-Find จะช่วยให้การค้นหานั้นง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นง่ายแม่นยำ และยังสามารถเปรียบเทียบกับบอร์ดต้นฉบับได้อีกด้วย ซึ่งจะทำให้งานซ่อมนั้นจบงานได้ไวขึ้น ในชุดประกอบด้วยตัวกล่อง 1 กล่องมัลติมิเตอร์ 2 ตัวสายวัดสัญญาณ 4 เส้นสายต่อกล่องกับมัลติมิเตอร์ 4 เส้น ราคาชุดละ 1,800 บาท พร้อมรับประกันการทำงาน 1 ปี ที่ www.thaiminer.com อุปกรณ์เหมาะสำหรับช่างอิเล็กทรอนิกส์ งานซ่อมโทรศัพท์มือถือ นักศึกษา ผู้สนใจ DIY ที่ต้องการเครื่องมือวัดแบบครบวงจร หากมีปัญหาการใช้งานเกี่ยวกับการตั้งค่าหรือการใช้งานสามารถสอบถามร้านค้าได้ตลอด ขอบคุณครับ